สวัสดีค่ะ วันนี้โชจะมาทำการทดลองนะคะ ปลูกต้นปะการังหรือเบี้ยเศรษฐีนะ โดยจะทดลองว่าถ้าลงปลูกในกระถางใหญ่กับกระถางเล็กนะคะ จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของเขาหรือไม่ ไปชมกันได้ในคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวโชจะเลือกมา2ต้นนะคะ ซึ่งทุกต้นเนี่ยลงปลูกพร้อมกันเลย เดี๋ยวจะเลือกต้นที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะ เอาต้นนี้ก็แล้วกันเนาะ นี่นะคะ มีรากที่สมบูรณ์แล้วนะ 1ต้น แล้วก็ อีกต้นเอาต้นนี้แล้วกัน ใช้มือดีกว่า นี่ออกมาแล้ว นี่นะคะ ทั้ง2ต้นนะ มีรากที่สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกันเลยนะ ส่วนดินที่ใช้จะเป็นดินปลูกไม้ทั่วๆไปนะคะ ผสมเพอร์ไลท์ลงไปเพื่อการระบายน้ำที่ดีค่ะ1ต้นเราจะใส่ในกระถางใหญ่นะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งจะใส่ในกระถางเล็กนะ ใช้ดินเดียวกันเลย รดน้ำได้นะคะ เนื่องจากเขามีรากที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะคะ เลี้ยงและดูแลได้เหมือนปกติเลยนะ ก็คือ รดน้ำนะ อาทิตย์ละครั้ง หรือต้นนี้นะ เลี้ยงและดูแลง่ายมาก ไม่งอแงนะคะ สามารถจะรดทุกวันเลยก็ได้นะคะ อาทิตย์แรกนะ วางไว้ในที่ร่มก่อนยังไม่ให้โดนแดดจัดโดยตรงนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะ ดินใหม่บ้านใหม่นะ รอให้เขาปรับสภาพกับดินใหม่บ้านใหม่ก่อนแล้ว ถึงจะขยับไปในตำแหน่งที่ได้รับแสงเพิ่มขึ้นค่ะ1 ปีครึ่งผ่านไปนะคะ และผลที่ได้ก็คือ ในกระถางเล็กนะ แห้งตายไปแล้วค่ะ เนื่องจากโชไม่อยู่บ้านหลายวันนะ ประมาณ1เดือนนะคะ อากาศร้อนนะที่ประเทศออสเตรเลียได้น้ำไม่พอนะคะ ตายเลยแห้งมาก แต่ในกระถางใหญ่ รอดปลอดภัยดีนะคะ มีอาการที่ยอดแห้งบ้างนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศทั้งร้อนแล้วก็แห้งนะ ได้น้ำไม่พอนั่นเอง ตอนแรกเลยนะคะ โชคิดว่าถ้าเกิดรอดทั้งสองกระถางเนี่ย เราก็อาจจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ ก็คือในกระถางใหญ่นะ เขาก็จะมีต้นที่ใหญ่ขึ้น แต่ที่จริงก็เนี่ยน่าจะสังเกตเห็นได้อยู่ว่าในกระถางใหญ่นะ มีขนาดที่ใหญ่กว่ากระถางเล็ก แต่ว่าจริงๆโชอยากจะ ใช้เวลานานกว่านี้อีกสักหน่อยจะได้เห็นความแตกต่างนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาทดลองทำกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะ การปลูกเลี้ยงต้นไม้ก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่ต้นไม้จะรอดบ้าง ตายบ้างนะคะ และถึงแม้ว่าผลลัพธ์จะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็จะเป็นบทเรียนไว้ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้กับความผิดพลาด แล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็ จะมาทำกันใหม่แล้วดูว่า ผลจะเป็นอย่างไร ดูสิ โคนสวยด้วยมีราก ตอนแรกว่าจะทำเป็นบอนไซนะไม่รอดซะแล้ว โอ้เสียดายจัง ส่วนต้นนี้นะเดี๋ยว น่าจะได้เวลาเปลี่ยนดิน โอ้โห แห้งมากเลย เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนดินแล้วก็ จะเก็บไว้ทำบอนไซสวยๆนะคะ อันนี้ค่ะหลังจากเปลี่ยนดินให้ได้7วันแล้วนะคะ น้องก็เริ่มฟื้นตัวปรับสภาพได้ดีขึ้นนะ ยังไม่มีใบใหม่แตกออกมานะคะ คงต้องใช้เวลาพักใหญ่เลย แล้วเดี๋ยวโชจะเก็บเอาไว้ทำบอนไซให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยขอบคุณที่รับชม ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ